เอ่อ เอส พี อาจจะไปถึงประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นหกพัน ได้นะครับ อาจจะ ห้า หมื่นห้า หมื่นหกพัน ได้จากการที่เราเรามีมาสองนะครับ อันนี้ก็ให้ลองดูก่อนว่าถ้าเป็นเสื้ออาชูเทียบกับเสื้อพาเนี่ยเอ่อ damage อาชูที่มันเกิดขึ้นคือจะเท่าไหร่นะครับ ไป หนึ่ง หนึ่งจุดหก เอ็ม นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ใครที่ยังไม่มีเว็บเติมเกมประจำใจนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ทู เอ็กซ์ Pay นะครับศูนย์รวมคนจริงเรื่องเติมเกมนะครับ ง่ายๆเพียงเข้าหน้าเว็บไซต์พร้อมกับเลือกเกมที่คุณต้องการนะครับชำระเงินเงินเข้าสะดวกรวดเร็วทันใจ ทู เอ็กซ์ Pay อย่าพลาดนะครับ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SayRays นะครับ อยู่กับแบงค์อีกเช่นเคยกับเกม Ragnarok M Classic นะครับ และแน่นอนนะฮะวันนี้เราอยู่กันกับอาชีพ Shura อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ใช่ตัวละคร SayRays นะครับแต่เป็นตัวละครที่ชื่อเซ็กแจนะฮะก็เป็นพี่ในช่องนะครับที่ไปขอยืมตัวมาทำรีวิวนะครับ โดยที่วันนี้นะครับ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาช่องแบงค์เนี่ยจะเกิดคำถามหนักมากนะครับ เพราะว่าแบงค์เนี่ยใส่เสื้อ Shura บวกสิบนะครับ เสื้อสตูบวกสิบนะครับ เราก็จะมีคำถามมาเยอะมากว่า ระหว่างเสื้อผ้ากับเสื้อสตูปเนี่ยคือใส่สตูปมันดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ วันนี้แบงค์ก็เลยจะมาคลี่คลายข้อสงสัยนะครับ แล้วก็บอกถึงจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของแต่ละเสื้อกันด้วยนะครับ โดยที่ตัวพี่แกเนี่ยก็เล่นตีเสื้อเซนบวกสิบห้านะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ต้องถึงสิบห้าก็ได้แต่ก็ตีไปแล้วนะครับ แล้วก็สตูปบวกสิบห้าด้วยนะครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงสรรพคุณของเสื้อตัวนี้ก่อน คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าเสื้อเซนแคปเนี่ยเป็นเสื้อที่ตอบโจทย์ทางด้านการบวก เอ ที เค มากๆเลยนะครับ อย่างเช่นเอ่อณตอนนี้นะครับเรา ใส่เอ่อเสื้อเซนแคปอยู่นะครับ แล้วก็ เอ ที เค ตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ดเก้าสาม ใช่ไหมครับเอ่อแต่ถ้าเราใส่เสื้อสตูปเนี่ย เอ ที เค จะตกไปประมาณเกือบเกือบ สองพัน นะครับเกือบเกือบ สองพัน แต่สิ่งที่ได้มาคือ mana นะครับ mana บวกมาเกือบ สองพัน เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ตัวนี้มันยังไม่จบครับ คือถ้าในหลักสากลทั่วไปเนี่ยเราเราใส่เสื้อผ้าเนาะเราก็ต้องการดันเลือดนะครับ เพราะว่าการดันเลือดเนี่ยจะทำให้เรายิ่งได้ เอ ที เค สูงขึ้นนะครับเอ่อมันตันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอ ที เค นะฮะ ซึ่งตัวตัวการ์ดที่เราใส่ในในรองเท้าเนี่ยมันก็คือมังกรเขียวนะครับ ซึ่งมังกรเขียวมันก็จะบวกเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามันก็ได้ damage มากขึ้นไปอีกนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาเสื้อตู้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่ เอช พี หกพันสี่ร้อยเก้า หกพันสี่ร้อย นะครับ ใส่เอ่อโซฮีเข้าไปอีกมันก็จะเป็น เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่เป็น เอ่อวูดกอบบินเข้าไปอีกนะครับ มันจะกลายเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกัน เราใส่ Wood Goblin เข้าไปอีก มันจะกลายเป็น แปดพัน นะครับ ถ้าสมมติว่าผมกินเอ่อกิน INT ผมจะกินคู่เลยแล้วกัน กิน INT กับ Strength ก็จะเป็น แปดพันสองร้อย นะครับ ซึ่งเราสามารถดันได้อีกหลาย ๆ ส่วนนะครับ อย่างเช่นการลง INT เพิ่มนะครับ เพราะต้นนี้ก็ไม่ได้ลง INT นะครับ เป็น VIT กับ Strength เพื่อดัน เอ ที เค ล้วน ๆ ถ้าลง INT ไปด้วยเนี่ย ผมมองว่าจะได้ เอ เอส พี อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะครับ ถามว่าแล้วคำถามที่ทุกคนอยากได้ยินที่สุดคืออะไรหรือวะ คือสรุปต้องใส่เหี้ยอะไร แล้วมันดีกว่ายังไงนะครับ คือจะบอกว่าณตอนนี้เราใส่เป็น Dark Lord หนึ่งข้างนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเซตกับเสื้อสตูปที่ได้ เอ ที เค ห้า แต่ เอ ที เค เนี่ยมันก็ยังคงสู้กับ Saint Cap ไม่ได้อยู่ดีนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของสตูปเนี่ยอันที่หนึ่งนะครับคือบวกตัวคูณของในเรื่องของ Ashura Strike นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับก็คือบวกในเรื่องของ Skill Hellgate นะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยคือบวกในเรื่องของ Max เอส พี นะครับ เพราะเนี่ยดูเลย Max เอส พี Max เอส พี แล้วก็ เอ ที เค แต่ว่า Refine บวกแปดขึ้นไปเราจะได้ Max เอส พี สอง นะครับ แต่เสื้อผ้าเนี่ยก็คือตรงๆเลยครับ ถ้าใส่บวกห้าแล้วก็ติดตั้ง Grove เนี่ย เอ ที เค จะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ จะได้ตัว ตัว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 ทุกๆสองร้อย Max เอส พี จะมอบหนึ่งโจมตีกายภาพสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ดังนั้นถ้าจะเทียบกันตามตรงคือสรรพคุณต่างกันนะครับ ตัว Saint Cap เนี่ยตอนนี้ที่ Shura เราใช้กันทุกคนคือ Finger Offensive นะครับ ซึ่งตัว Saint Cap เนี่ยมันแรงกว่าแน่นอน เพราะว่าตัว เอ ที เค ดิบมันสูงกว่า แต่ตัว Standard Code เนี่ยมันมันมันไม่ได้แรงกว่าในเรื่องของการปาบอล แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของ Hellgate กับ Ashura Strike เนี่ยตัว Standard Code จะตอบโจทย์กว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะโยงไปถึง Master แถวที่สองด้วยนะครับ ที่มันกำลังจะเข้ามา ซึ่งมันมีการบวกในเรื่องของ skill อาชูแบบเต็มที่เลยนะครับในในในมาสองแถวที่สี่นะครับจะบวกในเรื่องของอาชูเต็มที่ แล้วก็แถวที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อแถวแรกมาสองแถวที่สองโอเคถูกละมาสองแถวที่สองจะเป็นตัวที่บวก stack ในเรื่องของ cooldown นะครับก็คือแถวแรกเนี่ยจะมีเอ่อ damage pen แล้วก็เอ่อ max เอส พี แล้วก็เอ่อ อีกอันหนึ่งคืออะไรวะลืม อีกอันหนึ่งคืออ๋อ cooldown skill นะครับทีนี้เราจะยังไม่พูดถึงมาสองเยอะกันเดี๋ยวมาสองไม่จะทำคลิปแยกอีกทีนึงเพราะถ้าพูดแล้วมันจะยาวนะครับเราอาจจะต้องเปลี่ยนสนงสนับอาจจะต้อง wear ของอะไรเพิ่ม แต่ถ้าใครที่มาสองมาแล้วไม่คิดจะเปลี่ยนก็ยังใส่ Saint Cap บวกห้าต่อไปได้เรื่อยๆครับมันมันมันไม่ได้มันไม่ได้แย่อะไร แต่แบงค์จะเข้าไปเอ่อ test ให้ทุกคนดูว่า ความแตกต่างนะครับมันมันต่างกันเยอะแค่ไหน ระหว่างเอ่อ Saint Cap บวกสิบห้ากับสตูบวกสิบห้าเราจะ test ตั้งแต่ปาบอล Hellgate แล้วก็ Ashura Strike เลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดที่สุดนะครับ จะได้จะได้ตอบคำถามทุกคนนะครับอืมแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าเหตุผลที่เราจะใช้เอ่อ เอ่อ Sense หรือว่า เสื้อสตูมเนี่ยมันมันมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวแรกตอนนี้เราจะใส่เป็นเอ่ออนุบิดเนาะเพราะว่าเราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องอาชูกันเอ่อแล้วก็ใส่เป็น Sense Cap นะครับอืมเมื่อกี้ผม กิน Strength ไปแล้วนะครับ ก็อันเนี้ย Strength Cap เนี่ยผมจะลองให้ทั้งหมด สาม อันนะครับ ก็คือ หนึ่ง Hellgate สอง เอ่อปาบอน แล้วก็ สาม คืออาชูนะครับอาชูไม่ได้อัพอาชูไม่นับแล้วกัน <laughs> อาชูไม่นับแล้วกัน แต่ให้เข้าใจตรงกันว่าใส่สตูปอาชูแรงกว่าแน่นอนนะครับ โอเค แรกปาบอลนะครับ ผมจะเล่น stack ห้าตลอดนะครับ เพราะว่ามันง่ายดีนะครับ มันไม่ต้องมานั่งรอ stack หมด สอง เจ็ด แปด สี่ นะครับ อันนี้คือ damage ที่เกิดขึ้นกับการปาบอลห้านะครับ อืม สอง เจ็ด แปด สี่ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวทุกคนแบบ ไม่ไม่รู้สึกว่าตัวมันเวอร์นะครับ ตัวพี่เขาเวอร์มากนะครับ ดังนั้นเราต้องเอาให้มันเวอร์หน่อยนะครับ ก็จะกินเป็นไฟนะครับ อันเดียว อ่ะ เอาใหม่ ขนาดใหญ่ละ สามเจ็ดแปดหนึ่งนะครับ การใส่อะไรอยู่เอ่ย เอ่อเดรกกับผิวนี่นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเดรกกับ วัว มา อันที่หนึ่งคือปาบอลนะครับ สามแปดหกศูนย์นะครับ มอนเป็นขนาดใหญ่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตปาร์ตี้นี้ก่อน อ่ะ มาทุกคนเอาใหม่ ขออนุญาต test แบบจริงจัง อ่า อันแรกนะครับ เราจะเป็นปาบอลนะครับ แล้วก็ใส่เป็นวัวกับเดรกนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมจะไม่พูดถึง option ในตัวของพี่เขาแล้วกัน แต่รีวิวหน่อยแล้วกันนะ ตัวนี้ก็เพน สี่จุดห้า นะครับ แล้วก็เสื้อเป็นเจาะกว่าสิบนะครับ แล้วก็เอ่อคูมาริสเป็น damage increase สี่จุดศูนย์ นะครับ รองเท้ายังไม่ได้ใส่ increase นะครับ ประดับเป็น เจ็ดจุดห้า increase หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็เอ่อ สองจุดห้า increase สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็สนับ สนับยังไม่ได้แก้ออฟนะ เดี๋ยวสนับต้องหาตีใกล้นะ เกินไว้เลย ฝั่งขวาไม่มีอะไรครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ตอนนี้แบงค์กิน เอ่อ แบงค์กินไฟนะครับ strength แล้วก็ int นะครับ โอเค ไป อันแรก สามแปดหกศูนย์ นะครับ damage ที่เกิดขึ้นกับเสื้อ เดี๋ยวนะ stack ห้าอยู่วะ โอเค stack ห้า เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง สี่เก้าสองเจ็ด สี่แปดสองหก โอเค damage ที่คงที่คือ สี่แปดสองหก นะครับ ปาบอล ทีนี้เราจะลองที่ Hellgate หนึ่งทีนะครับ Hellgate นี่มันจะยากนิดนึงนะ ก็คือปาบอลไป ห้า แล้วก็ Hellgate ไปหนึ่งที สามสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ สามสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ เฮล อันนี้เสื้อผ้านะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเสื้อสตูมนะครับ โดยที่ทุกอย่างผมจะยังใส่เหมือนเดิมเนาะ เอ ที เค ดิบเราตกลงไปแล้วนะครับ จาก เอ่อ หนึ่งหกเจ็ดแปด เหลือเพียงแค่ หนึ่งสี่เก้าสามหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า ห้า stack ของปาบอลมันเป็นยังไง อันนี้ ห้า แล้วนะครับ ไม่มี buff เอ ที เค จากหลังดาบนะ เอ่อ damage ที่เกิดขึ้นคือ สี่หกหกเก้า เค นะครับ สี่หก หก หกเก้า เค นะครับ ปาบอล เอาใหม่ เสื้อซูป สี่หกหกเก้า เค นะครับปาบอล ต่อไปก็คือ Hellgate นะครับ ขอเก็บ stack บอลห้า จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวนะ <laughs> แต่เราจะลอง Hel ดู ไป สี่หนึ่งห้าสี่ ครับ อ่า สี่หนึ่งห้าสี่ เค นะครับ Hel เห็นปะ คือสิ่งที่มันแลกมาครับ เอ่อ เสื้อผ้าเนี่ย ปาบอลเนี่ย ดี พี เอส จะสูงกว่าประมาณ สองแสน นะครับ แต่ว่า เอ่อ เสื้อ เสื้อซูปเนี่ย Hellgate จะนำไปประมาณ ห้าถึงหกแสน นะครับ เนื่องด้วยนะครับ เนื่องด้วยทุกคนอย่าลืมว่ามันเป็นเพราะว่าเสื้อตูมันบวกสิบห้านะครับ พอบวกสิบห้าเนี่ยมันได้ตีขนาดใหญ่เพิ่มนะ เอ่อ คือถ้าจะเฮลให้ขาดกว่านี้ก็คือต้องมีแหวน dark บวกสิบห้าด้วยนะครับ มันจะได้เฮลขนาดใหญ่แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สองข้างก็คือ ยี่สิบ แต่ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ เอ่อ แบงค์จะเกริ่นนิดนึงว่าในเสื้อของเสื้อผ้าเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณเล่น war อ่ะ แล้วคุณใช้ปาบอลเป็นหลักอะครับ คุณใช้ได้เสื้อผ้า คือปาบอลมันก็จะแรงอย่าง อย่างที่ทุกคนเห็น damage ตรง ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าใน war เนี่ยส่วนใหญ่อะครับ เอ่อ แล้วแต่กิลด้วยแหละ ว่าเขาให้ เอ่อ Shura เนี่ยยืนใน position ไหน อย่างบางกิลก็อาจจะโอเค ไม่ได้ซีเรียส คืออยากใครอยากทำอะไรก็ทำ Shura ก็มาช่วยถม damage ข้างหน้าก็ได้ หรือ Shura บางกิลอาจจะยืนโซนกลางก็ได้ หรือ Shura บางกิลอาจจะเป็นคนเคลียร์ตัวหลังก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นโซนหน้าที่เรายัด damage กับ กับ เอ่อ กับกิลเลยอะ การใส่เสื้อผ้าไม่ใช่เรื่องแย่ครับ เพราะเราก็ปาบอลอยู่แล้ว เราไม่ได้เดินไปต่อยหน้าโซน เพราะต่อยหน้าโซนคือเราก็ตายนะครับ ดังนั้นปาบอลก็คือใส่เสื้อผ้าได้ แต่ว่าถ้าพูดถึง guild war อยู่นะ พูดถึง guild war อยู่ ถ้าเป็นโซนกลางที่เราจะต้องต่อยเคลียร์ เอ่อ พาราหรือว่าใครก็ตามที่หลุดมาหลังโซน เราพยายามจะเล่นหลังโซนเรานะครับ ยังไงเราก็ต้องใช้อาชูนะครับ Hellgate ไม่นับเลย ยังไงเราก็ต้องใช้อาชูนะ พอทีนี้ เอ่อ เรามาพูดถึง พี วี อี นะครับ ก็คือการลง dungeon ทั่วไปอะไรเนี่ย บางเชื่อว่าทุกวันนี้ไม่มีใครเล่น auto อาชูหรอก ทุกคนเล่น auto heal กับ finger เพื่อที่จะแบบให้มันติด finger ให้เยอะที่สุดแล้ว damage ที่ดันออกมามันก็จะเป็นอย่างที่เห็นก็คือเสื้อผ้าดีกว่า แต่ในมาร์สองนะครับ เอ่อ ค่อนข้างมี buff ที่มันเกิดขึ้นกับอาชูล่านะครับ อันนี้เกริ่นๆไว้ก่อนว่า เราสามารถที่จะทำให้ Shura เนี่ยอาชูได้ทุกหนึ่งวินิดๆ ไม่อาจจะไม่ได้หนึ่งวิไปอาจจะหนึ่งนิดวินิดๆนะครับ ซึ่ง เอ่อ การที่เราใส่เสื้อสตูปเนี่ยมันก็ค่อนข้างครอบคลุมกว่านะครับ เอ่อ เซตนี้เป็นเซตอาชูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ใส่ powerful ring เข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นการลงเท้าเรียบร้อยใส่อนุบิตเข้าไปนะครับ คือพอเราใส่เซตเซตพาอย่างเงี้ย เราเป็นสาย damage ล้วนๆนะครับ เอส พี มันจะตก เยอะมากนะ ก็ต้องยอมรับเลยว่า เอส พี มันจะตกเยอะมาก นี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เอส พี เหลือเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะครับ ทีนี้มาลองลำกัน ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม หลังจะมี เอ บี แล้วก็มีทุกอย่างแล้วนะครับ ลองดูของจริงละ เก้าศูนย์เก้าสี่ นะครับ เสื้อพระอาชู เก้าศูนย์เก้าสี่ เค อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นเอ่อเสื้อตูมนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้ทีละอย่างเลยว่าอะไรเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่บ้างนะครับ แหวนดักหลอดใส่เข้าไปนะครับ มานาเพิ่มมาเป็นเอ่อ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็คือเพิ่มมาหกร้อยนะครับ ยัดอันนี้เข้าไปไม่เกี่ยวอยู่แล้ว มานาเพิ่มมาหกร้อย เสร็จแล้วก็ใส่วูดกอบบินเข้าไป มานาเพิ่มเป็น หกพันเจ็ดร้อย นะครับ ใส่โซฮีเข้าไป มานาเพิ่มเป็น เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ แล้วอันนี้หนักสุดเลยนะครับ ใส่เสื้อสตูปเข้าไปนะครับ ให้ดู เอ ที เค กับมานาแล้วกันนะ เอ ที เค หนึ่งสามสอง หนึ่งสามเก้าสองหก นะครับ กับมานา เจ็ดสี่สี่สาม นะ เอส พี ตกเหลือ หนึ่งสองสาม นะครับ แต่ว่าเอ่อมานาเพิ่มจาก มานาเพิ่มจาก เจ็ดสี่สี่สาม มาเป็น เก้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็อันนี้เราสามารถยังสามารถที่จะแก้ออฟได้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือเอ่ออาจจะหา Max เอส พี เปอร์เซ็นต์ เข้ามาเข้ามายัดนะครับ เสื้อตัวยังไม่มันไม่มีนี่เลย อาจจะหา Max เอส พี เปอร์เซ็นต์ เข้ามายัดนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เอ่อเราได้ เอ่อทั้ง เอ ที เค แล้วก็ Max เอส พี นะครับ ตัวนี้อาจจะดันได้ถึงประมาณหมื่น หมื่นบวกลบละ แล้วพอมาสองมาเอ่อ เอส พี อาจจะไปถึงประมาณ หมื่นห้าถึง หมื่นหกพัน ได้นะครับ อาจจะห้า หมื่นห้า หมื่นหกพัน ได้จากการที่เราเรามีมาสองนะครับ อันนี้ก็ให้ลองดูก่อนว่าถ้าเป็นเสื้ออาชูเทียบกับเสื้อพาเนี่ยเอ่อ damage อาชูที่มันเกิดขึ้นคือจะเท่าไหร่นะครับ ไป หนึ่งหนึ่งจุดหก เอ็ม นะครับ หนึ่งหนึ่ง จุดหก เอ็ม อืม ทุกคนเห็นไหมว่าเอ่อจากตอนแรกนะครับ เสื้อพระ มา เก้าแสนเก้าสิบสี่ ใช่ป่ะ ขึ้นมาเป็น สิบเอ็ด นะครับ ก็คือ เก้า ล้านเนี่ย เก้า ล้านอ่ะ ขึ้นมาเป็น สิบเอ็ด ก็คือขึ้นมา สอง ล้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำถามที่คำถามที่ทุกคนอยากรู้นะครับ ก็คือสรุปแล้วว่าอะไรมันดีที่สุด แบงก์ก็ไม่สามารถตอบได้นะว่าอะไรดีที่สุดมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเองเว้ยว่าเออเราใช้งานมันในด้านไหน ถ้าสมมติว่าเราพูดถึงปลาบอลแน่นอนปลาบอลเสื้อผ้ามันมันกินขาดอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าเป็นเฮลเกตเนี่ยแบงค์ test ให้แล้วเนาะเอ่อเสื้อสตูปเนี่ยมันเฮลอยู่ที่สามเอ่อ สี่หนึ่งห้าสี่นะครับ แต่ว่าเสื้อผ้ามันเฮลอยู่ที่สามสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงปลาบอลเพราะปลาบอลเอ่อเสื้อผ้าเนี่ย per hit เนี่ยมันนำอยู่ที่ สองแสน นั่นหมายความว่าสามฮิตที่เราเฮลไปเฮลไปแล้วติดปลาบอลสามฮิตเนี่ย สองแสน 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 ก็คือ หกแสน หกแสน มันจะถูกมาทดแทนด้วยเฮลตรงนี้ก็คืออ่า เจ็ดแสน นะครับ ก็คือเฮลมันดีกว่า แต่เฮลที่จะแรงแบบนี้ได้ก็คือเฮลที่เป็นเฮลเสื้อบวกสิบห้านะครับ ถ้าเสื้อไม่บวกสิบห้าก็คือไม่แรง แต่ว่าในเรื่องของเสื้อสตูปกับเสื้อพระในโหมดอาชูกับฮิลนะคือเสื้อสตูปอะมันกินอยู่แล้วเพราะหนึ่งเสื้อสตูปมีเรื่อง max เอส พี แล้วก็ตัวคูณของเอ่อเฮลเกตนะครับเราไม่ต้องพูดถึง buff ตีขนาดใหญ่ต่างๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะทิ้งท้ายไว้หน่อยว่าคลิปต่อไปก็จะมาลองมาร์ทสองให้แบบเต็มๆนะครับว่าไออาชูแบบ ที ที หรือว่าเราเล่นคือพูดง่ายๆว่ามาร์ทสองอ่ะมีลูกเล่นให้กับ Shura เยอะมากนะเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธหรือใดๆหน่อยแต่แบงก์ก็จะไม่ได้บอกให้ทุกคนมาเฮ้ยทุกคนมาใส่เสื้อซูปนะทุกคนห้ามใส่เสื้อผ้านะคือข้อดีข้อเสียมันต่างกันมันอยู่ที่เราเล่นนะครับถ้าใครที่ใส่เสื้อผ้าแล้วเล่นแบบนั้นโอเคแล้วก็ไม่ต้องโอเคสิ่งที่แบงค์ทำให้ทุกคนตอนนี้คือแค่มา test ให้ดูว่าความต่างมันคืออะไร แล้วจุดแข็งจุดอ่อนมันคืออะไรแล้วคุณต้องไปตัดสินใจเองนะครับอันนี้ใครมาดูไลฟ์แบงค์ก็จะไล่มาดูคลิปนี้ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะเติมเงินก็อย่าลืมนึกถึงสปอนเซอร์ของเรานะครับ ทู เอ็กซ์ Pay นะครับแล้วใครยังไม่กดติดตามช่องแบงค์ก็อย่าลืมมาเสวนาพาเพลินกันได้ที่ช่องนะครับมีไลฟ์ตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ติดตามช่องแบงค์ด้วยมีช่วยแบกดันด้วยนะที่สำคัญเลยใครเล่น Shura ไม่ควรพลาดนะครับมานั่งเสวนากันได้อันนี้ชอบมากๆเลยสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณผู้พิทักษ์ผมด้วยนะครับที่ส่งตัวละครมาให้ยืมรีวิวนะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ